แต่วันนี้กูไปเห็นฝูงเด็กฝูงหนึ่งว่ะสงสาร
ใช่เหรอ
เดี๋ยวกูพาไปดู วันนี้เราจะเอาข้าวไปให้เด็กกัน เดี๋ยววันนี้เราจะพาขี่คำผานนะฮะก็หลายๆคนรอชมเขียวอีเก่า67อินฟูใช่ไหมเดี๋ยวรอดูเลย หลายคนทะเลาะกันเยอะนะครับบอกว่าเฮ้ยคำผานเนี่ยเป็น59ชัก5นะ ไม่ใช่นะฮะเป็นสเต็ป66ชักเดิมใช่มึงฟังกันไม่ผิดมันคือ66ชักเดิม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ โอ้ยช่วงเย็นมันดีจริงๆเลยเลยอะนี่ไงเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอร่อยเกินเอา เฮ้ยโอ้โหแล้วนี่มาอย่างงี้หมดเลยนี่กูมีให้อีกกูมีให้อีกไหนลองชิมลองชิมนี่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 บอยมานี่เอาเลยลุยเลยลุยลุย ไป มึงจะ กัดกันไหมเนี่ย
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายไทยยุโรปทุกท่านมาอยู่กับผมอีกแล้วสจนวันอินฟินิตี้แบงค์นะครับคนดูก็เมื่อกี้แอบเห็นอะไรใช่ไหมแน่ๆไม่ต้องงงนะฮะมันเป็นโครงการรถที่ปีหน้านะฮะเดี๋ยวพี่มารีวิวให้ดูนะวันนี้ก็แน่นอนครับวันนี้ก็แพ็คของส่งกันไปเกือบพันบ้านนะครับวันนี้ก็ตาเหลือกกันเลยเพราะยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่น12 12 อยู่นะฮะเพราะว่าเรามีแจกวงร้อยตองแจกบล็อกโอซุกะนี่วงร้อยตองยังเหลืออยู่นะฮะแล้วก็มีบล็อกโอซุกะด้วยนะฮะบล็อกโอซุกะก็ยังเหลือแล้วก็มีทองกับไอโฟนใช่ไหม
ใช่แล้วพี่
นี่เป็นไง
โอซากะของจริง
แต่วันนี้กูไปเห็นฝูงเด็กฝูงหนึ่งว่ะสงสาร
ใช่เหรอ
เดี๋ยวกูพาไปดู วันนี้เราจะเอาข้าวไปให้เด็กกัน เป็นเด็กเลี้ยงดูอยู่ประจำหรือเปล่านี่ครับเราเอาข้าวไปให้เด็กวันนั้นผมไปขี่วิบากเว้ยแล้วอยู่ดีๆผมไปรอเพื่อนเพื่อนติดอะไรไม่รู้ว่าเพื่อนออฟอะไปติดอะไรนานก็ไม่รู้กับอะไรอะผมก็เลยไปนั่งเล่นแล้วอยู่ดีๆมากันเต็มเลยอะนี่ไปเดี๋ยววันนี้เราไปกันเลยไปเฮ้ยมึงก็ต้องขึ้นคันนู้นดิ มึงขึ้นคันกูได้ไงอะนี่ครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาขี่คำผานนะฮะก็หลายๆคนรอชมเขียวอีเก่า67อินฟูใช่ไหมเดี๋ยวรอดูเลยเดี๋ยวผมทำคลิปอันนี้ผมหายไปเดือนหนึ่งเต็มๆนะก็กลับมาแล้วเพราะว่าช่วงเมื่อกี้พายเฟรมย้ายบ้านอยู่ก็เลยไม่มีเวลากันทั้งคู่หลังจากนี้แหละกูกัดแข้งให้เฟรมแล้วแข้งหนึ่ง แต่กูไม่บอกนะว่ากลัวไว้ไหนมึงต้องหาเอง นี่นะรถติดนิ้วนะติดง่ายนะนี่ ไปพร้อมยังอ่ะไหนขอดูหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะไหน เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยแม่งมันตกใจกูตกใจเลยอะไปเดี๋ยวพาไปดูนี่เป็นไงครับนานๆทีได้ขี่รถผมว่าไอ้เฟรมตอนนี้ย้ายบ้านมาอยู่ขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะกลับเข้าแก๊งหัวทองแล้วก็ไอ้แก่ออฟหัวขาวนะฮะคนอื่นเข้าหัวทองพี่ออฟหัวขาวมันหมายความว่าไงวะ ไอ้เหี้ยแก่ไอ้แก่พี่ป๋องนะฮะพี่ป๋องก็หลายคนถามว่าพี่ออฟแม่งเหมือนพี่ป๋องเลยใช่ครับน้องพี่ป๊อปมันคือพี่ป๋องนั่นแหละฮะมันแบบว่าเล่าเรื่องผีอะโอ้โหรถเนี่ยไม่ได้ขี่เลยมาวันนี้เจอกับผมแล้วมาถึงยกล้อหน้าก่อนเลยปะล่ะออกจากซอยยกล้อหน้าเลยอะปังหงายท้องปุ้งหงายคนนี่ช่วงนี้ก็ประมาณกี่โมงวะเนี่ยนี่ครับ5 โมงกว่านะเป็นเวลาที่หลายๆคนไปออกกำลังกายนะผมชอบนะผมชอบไปออกกำลังกายนะจริงๆก็มีคนถามว่าได้สุขภาพหรือเปล่าไปดูสาว
ตะโกนหาสรรหาแต่
ไอ้สัตว์ นั่นนะเอ้ยโอ้โหแจ่มอ่ะ ยกไม่เป็นเลยคนดูรถไม่แรงเหี้ย คันนี้ก็หลายๆคนทะเลาะกันเยอะนะครับบอกว่าเฮ้ยคำผานเนี่ยเป็น59ชัก5นะไม่ใช่นะฮะคำผานตอนนี้นี่เป็นแข้ง billet ของโรงงานวันไมคอนเนี่ยเป็นสเต็ป66ชักเดิมใช่มึงฟังกันไม่ผิดมันคือ66ชักเดิมก็คือถ้าพูดตรงๆก็คือ ซีซีอยู่เท่าไหร่วะกูไม่รู้แต่มันเป็น66ชักเดิมอ่ะซีซีมันจะประมาณ59ชัก5เยอะกว่าหรือน้อยกว่า59ชัก5ไม่รู้นะแล้วคันนี้เป็นน้ำมัน E20 ขี่เล่นนี่เป็นไงครับนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ โอ้ยช่วงเย็นมันดีจริงๆเว้ย อ่าฮะ งงอะสิพี่พูดกับใคร <laughs> พี่คุยกับกล้อง <laughs> พี่คุยกับคนดูพี่จัดไปกันนะจ๊ะสาวๆน้องเขายิ้มนะฮะน้องเขาบอกไอสัตว์มึงพูดคนเดียวมึงบ้าหรือเปล่าเปล่านะฮะผมคุยกับคนดูผมนะฮะโทษทีหลายคนก็จะรู้จักอยู่แล้วตรงนี้มันเป็นคลองน้ำเรซซิ่งของพี่เองนะฮะที่ไอ้ตำรวจว่าไม่ใช่ตกใจ12ไร่ใกล้เขาเหลียงซานของพี่นะฮะพาไปนะฮะนี่เป็นไงเฮ้ยอะไรก็โซ่ฟาดอะ โซ่หย่อนวะปั๊บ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 เฮ้ยอะไรหลุดปะเนี่ยเฮ้ยเอาดีๆ เบรกหน้าน้ำมันเบรกยังมีไหมโอ้ยังมีอยู่โอเค เราเลือกใช้ปั๊มเบมโบนะครับเพื่อน้ำมันเบรกจะได้ดีขึ้นหลายๆคนทะเลาะผมเห็นทะเลาะกันนะกับเรื่องคดีนะครับผมพี่สจข้างบนรถพี่สจอ่ะไอ้ปั๊มแม่รถเขาแดงเหรอไม่ใช่รถพี่ปั๊มลอสซี่น้องนี่ลอสซี่ไง ลอสซี่หมุดทองเข้าใจไหม ลอสซี่หมุดทองแล้วก็มีตัวไล่ลมสตาร์บี้ด้วยเดี๋ยวส่องให้ดูเห็นไหมเขียวๆนั่นแน่ซูมเอาเมื่อกี้นั่นแน่ไล่ลมสตาร์บี้ตัว20,000สตาร์บี้นี่ของแท้นะผมบอกเลยนะแพงกว่าทุกรุ่นนะเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อเขาชะลอกันนะแล้วกูต้องชะลอด้วยไหมเฮ้ย โอ้โหแล้วพี่จอดงี้ พี่เขามาดูที่ว่าขายที่ดินแปลงนี้295ตารางวาน่าจะแพงนะฮะ200กว่าตารางเนี่ยถือว่าเยอะมากนะฮะที่บ้านผม2หลังรวมกันก็240ตารางผมไม่ว่ามันใหญ่นะถ้า200กว่าตารางนี่โอ้โหอลังการบ้านใส่ทองแต่ว่าตรงนี้สามารถเทสรถตอนกลางคืนได้ใครที่อยากซื้อที่มาทำอู่ก็ลองมากันได้นะตรงนี้แต่ผมดูแล้วน่าจะแพงนะไปฮะ นี่ เป็นไงคิดถึงห้องน้ำเรซซิ่งปะล่ะคิดถึงกันปะล่ะ เฮ้ยแถวนี้มีรถแรงๆวะ คำผานเสี้ยนวะคำผานแบบอยากบวกอะเนี่ยดูดิ ดูเขาเร่งตึงจัดอะแตะเป็นหน้าเด้งแตะเป็นหน้าเด้งอะไม่ได้โม้นะอย่าเล่าให้ฟัง ผมก็แม่ง ไม่ได้ขี่นานนะแล้วก็ไอ้เหี้ยนี่มันหมุนได้เดี๋ยวคนดูดิมันหมุนได้อะเฮ้ยคนดูครับใครที่เคยเจอแบบนี้หมุนได้เราแก้ไขปัญหายังไงให้มันหมุนวะมันหมุนจริงนะเนี่ยมันหมุนไปอย่างเงี้ย หมุนได้ เออ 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 แรงเกินอ่ะนี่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 อันนี้เป็นฝูงผู้ใหญ่นะอันนี้ฝูงหมาโต เฮ้ยมาดิ ไอ้ขาวแอบแซมอันนี้เป็นพวกฝูงหมาโตแต่จริงๆแล้วเราจะมี เป็นฝูงแบบดงหมาน้อยนะวันนั้นผมมาแล้วผมมาทำลายขี่ในป่านะก็ทุ่งสร้างถ้าใครอยากมาขี่ก็ติดต่อผมมาได้นะครับแค่ขี่รถทางป่าทางเขานะก็เนี่ยแล้วก็ผมก็จะมี S ผมมีทั้งหมด 7S นะตรงนี้ที่ผมทำไว้ระยะทางก็ประมาณไม่ถึง7กิโลประมาณ5กิโลน่าจะถึง5กิโลถึงน่าจะประมาณไม่เกิน7กิโลเอางี้ดีกว่านี่ตรงนี้ก็มีนะผมทำไว้ไอ้ธงมันเป็นคนทำทางนะแล้วผมก็เป็นคนมา test ทางแล้วก็มาขี่ด้วยกันนะแต่ช่างธงนี่ต้องบอกเลยว่าทำทางโหดมากนะนี่ฮะเดี๋ยวผมพาไปเอ้ยพี่เทค เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาไหมมึงเอากูไหมนี่ครับถึงแล้วเดี๋ยวเราผมจะพาเลี้ยวขึ้นไป นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้วันนั้นผมขี่แล้วผมมาพักเหนื่อยไปผมมานั่งเล่นใช่ป่ะคนดูแล้วมันกลางคืนไงผมมานั่งเล่นแล้วแบบอยู่ดีๆแม่งเต็มเลยอะนี่นี่ไงเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนเฮ้ยโอ้โหเยอะเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยให้โอ้โหนี่มีคนมาให้ข้าวแดกไม่แดกมีคนมาให้ข้าวไหมนี่หว่าเฮ้ยดูดิดูดิ ดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เร็วเร็วเร็ว ไหนอะดูดิลืมล่ำลืมล่ำเอาไม่มันมาไม่ครบอะไม่มีแค่นี้ปกติแม่งมีเป็นร้อยเลยอะโอ้โหโอ้โหหิวโอ้โหโอ้โหขวนกูเอาเจ็บเจ็บเอา โอเคครับ
มาดูตอนนี้ก็มาแล้วนี่เป็นไงเฮ้ยพวกมึงอ่ะฟัง
เออฟัง
ฟ้าผ่านะนั่ง ฟัง เดี๋ยวกูลองกูเอาให้ชิมก่อนว่าอร่อยเปล่า กูให้ชิมนี่
โอ้โหให้ชิมแค่เนี้ย
กูให้ชิม เยี่ยมข้าวอยู่นี่ชิมเฮ้ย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 เอา อร่อยเกินเอา เฮ้ยโอ้โหแล้วนี่มาอย่างงี้หมดเลยนี่กูมีให้อีกกูมีให้อีกไหนลองชิมลองชิมนี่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  นี่นี่นี่โอ้โหดูดิดูดิดูดิลุ่มล่ำลุ่มล่ำ ดูดิ ลุ่มล่ำ
ไม่มีขู่
นี่ครับ
แม่งมีขู่ด้วย
บอกเลยว่าหิวจัด
เออ
ตรงนี้จะเป็นจุดแรกนะครับที่เขาให้อาหารกันนะเดี๋ยวพี่จะเนี่ยเอาพี่จะให้อีกนะนี่ครับ
โอ้ให้เยอะแล้วใส่ได้ไม่อด
เป็นจุดแรกนะจริงๆกูก็ไม่อยากให้หรอกมึงแต่ว่าเห็นว่ามันสงสารอ่ะเพราะให้ก็ไปแพร่พันธุ์ใช่ปะไปเซิร์นกันออกลูกออกหลานอีก
นี่ไม่ได้กินเลยพี่
นะ ได้ตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย ข้าวคว่ำเพื่อนไม่ครบเพื่อนไม่ครบ
ชิมดู
ชิม
อร่อยไหม
อร่อยนะ นี่ไอพวกนี้กินกันมูมามเลยอะ
ไอ้นี่ได้
เฮ้ยไอตัวนู้นไอ
ตัวไหน
มีอีกกูให้มึงเยอะๆเลยไอพวกตัวเล็กมึงจะได้โตกัน กลางคืนมึงหิวมึงก็มากินกันนะโอเคมาตัวนี้มีตัวนี้
ตัวไหนอ่ะ
นี่เร็วมาเร็วไอ้ดำไอ้ดำเอาคอติดอะไรมากินมัมเร็วเร็ว มาไอ้ดำมึงออกมาดิ
กลัวอยู่
ดำเอา ดำมาดำเนี่ยดมดูเอาหอมเลยนี่อยู่นี่นี่กินดิ กินดิอร่อยเปล่าอร่อยเปล่าดำเป็นไงดำได้กินอร่อยดำชิม เอาอีเหี้ยนี่ไอ้ดำ
จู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 กินนี่กินกินกิน กิน
เอาทำไมมึงไม่กินอ่ะมันกลัวเว้ยคนดูมันแบบมันอาจจะไม่คุ้นชินนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันเลยเพื่อการไม่เสียเวลาไป
โอเคครับก็นู่นน่ะ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับก็ให้ไปแล้วกินกันลืมล่ำลืมล่ำโอเคเดี๋ยวผมไปจุดต่อไปเลยนะไอตัวนี้น่าจะป่วยนะไม่เป็นไร ผมไปจุดต่อไปก่อนน้องๆได้ข้าวแล้วไปตรงนี้เยอะมากนะครับใครที่อยากจะทำบุญหรือทำทานทำอะไรก็ มากันได้นะอะไรเฮ้ยตัวใหญ่ไม่เอาดิตัวใหญ่หาแดกเองได้อะเลี้ยวซ้ายเลยเลี้ยวซ้ายไปไป ห้าวแล้วด้วย หงายท้องมากูจะหาให้ อันนี้บิดคันเร่งยัง บิดคันเร่งยัง บิดแล้วเหรอมึงไหวไหมเฟรมมึงขี่รถไหวป่ะ เอาดี อะไร อะไรนะ
ทำเพื่ออะไร
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายโอเคครับถึงอีกจุดหนึ่งแล้วฮะนี่ฮะต้องบอกเลยว่าลืมล่ำลืมล่ำเหมือนเดิมนี่เดี๋ยวผมจะพาไปนี่เดี๋ยวดูโอ้โหไม่รู้หมาจงหมาจรอะไรนี่เขาก็เข้าเครื่องมาให้เหมือนกันนะนี่ไป เฮ้ย มาแล้วเว้ยมาแล้ววะเอาละเว้ยเอาละวะเอาละเว้ยเอาละวะจอดนี่ดิฝ่าจอดนี่ดิฝ่า จอดนี้จอดนี้จอดนี้ไม่ต้องหรอกเอาตรงนี้แหละไปเดี๋ยวให้ตรงนู้นก่อนเลย
นี่ครับตอนนี้เป็นเวิ้งใหญ่มาเร็ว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 
โอ้ย โดนมาจากนู้นแล้ว
เร็ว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 โอ้โหมาลืมล่ำเลย มานี่เลยครับตรงนี้เลยมา นี่ เดี๋ยวคอยดูนะว่ามันจะมีตัวไหนมาไหม กูบอกเลยว่าอาหารอันนี้อร่อยมากนี่
สลัมมาแล้ว
โอ้ สลัมบอย มา
สลัมบอย
สลัมบอยมานี่ สลัมบอยมานี่เอาเลยลุยเลยลุยลุย
ว่ามีมวยอ่ะ
ไป เอาตรงนี้ตรงนี้
ไส้กันนุ่ม
มาต่อมาต่อ
แม่งขู่แล้วแม่งขู่แล้วแม่ง
เอ้ยนี่ไว้ไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยกัดกันลอกกันแล้วเอาตรงไหนอ่ะนี่ถุงดำถุงดำ มารอบนี้กูเอาอาหารมาให้หมา เฮ้ยมึงต้องถืออย่างงี้ป่ะต้องถือบนป่ะถือลอยป่ะต้องถือลอยป่ะคนดูเบะ เบะ เบะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว มึงจะกัดกันไหมเนี่ย เฮ้ย ใจเย็นเลยมึงใจเย็นเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ว้าวว้าว
โอเคเอาตรงนี้กูให้มึงเท่านี้นะกูจะไปต่อไปครับเดี๋ยวเรามีจุดหนึ่งข้างในเดี๋ยวพาไป
โคตรไวอ่ะ
เดินมาเฮ้ยเฮ้ยมาดิ ไปดูอะไรอะ
ตัวเล็กไม่ได้กิน
ตัวเล็กตรงนี้ตรงนี้ตรงทางนี้ ตัวเล็กตรงไหน
มาแล้วพูดใส่มือใส่มือ
ดูหลังมึงดูหลังมึงก่อน
มา
มาลืมล่ำลืมล่ำ
แม่งกัดกันแล้ว
ไหนไหนไหนไอตัวเล็กอยู่ไหนวะตัวเล็กตัวเล็กมึงอยู่กันไหมเนี่ยเฮ้ย ไอตัวเล็ก อยู่ไหนอะเฮ้ยตัวเล็กหายอะ
นี่มีเนี่ยนี่
ตัวเล็กตัวน้อย
เนี่ย สองสามตัว
มันมานี่เลยมานี่เลยมานี่เข้ามานี่ นี่ครับคนดู ตรงนี้เป็นจุดให้ข้าวครับ ไอตัวเล็กมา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 โอ้โห มึงไปไหนกันเนี่ย นี่เลยมาครับ ให้ตรงนี้
นี่
นี่ตัวเล็กหิวดิมึงอะมึงเอาต้องเอาเนื้อไปด้วยนะเพราะกูดูแล้วมึงน่าจะขาดสารอาหารกูให้เท่านี้แล้วกัน
ตัวใหญ่มา
เฮ้ย เอาตัวเล็กไปใส่นู่นเลยเอาตัวเล็กไปใส่ ไอ้ใหญ่ เอา พี่ไปเอาอีกตัวมาใส่ดิมันไม่รู้น่ะอะไอ้ดำ รอครับเพราะต้องให้ตัวเล็กกินก่อนนะครับพี่อ๊อฟจ่ามา
ไม่เจ็บหรอพี่อ๊อฟจับกัน
ให้เพิ่ม เดี๋ยวอันนี้ให้ตัวใหญ่ก็ได้ ไอ้เหี้ยนานๆทีเนาะก็กูก็ไม่รู้จะให้อะไรพวกมันอะไอ้ฮอตไปขี่รถเหยียบมันขาหักทิ้ง ไอ้ดำมากูรู้ว่ามึงอยากกินเนาะไอ้ดำ ไปโอเคไอ้ตัวเล็กไม่กินเหรอ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอโอเคมางั้นให้ไอ้นี้เพราะมันมี2ตัวไง เฮ้ยดูฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้
นี่ตัวนี้ไม่ได้
มาเร็ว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  นี่มานี่เร็วเร็วเร็วตรงนี้กูต้องควัดข้าวเลยเนี่ย
หมดพอดีเลย
หมดพอดี
เฮ้ยตัวเล็กตามมาล่ะ
ไอ้ตัวเล็กไม่กินนะดิมา
กินดิ
ไอ้พวกนี้ตัวแม่มันไม่กล้าเข้ามาดิมึงดูมันต้องให้นมไงมันต้องขาดสารอาหารนะเว้ย ใช่ มากูให้หมดเลย มานี่แหละ เฮ้ยมึงอะไรเนี่ยมึงระแวงอะไรเนี่ย โดนตัวไหนมาเนี่ย เอาดิเฮ้บ เฮ้บ โอเคหมดพี่เรียบร้อยอ้าวเข้าไปกินเข้ามากูจะรอดูจนกว่ามึงจะเข้ามากูจะรอดูมึงเข้าไปดิเข้าไปกินไปลูกไปไป ไปไปเดี๋ยวมันเข้าไปแน่เฮ้ยดำเข้าแล้วตัวแม่เข้าดิตัวแม่ แม่เข้าไปดิ
โอ้โห
เอ้ยเอาโอเคไม่มันดุมันมีลูกมันเป็นอย่างนี้แหละอย่าไปใกล้มันดิไปไป ออกฮะ
มันจะกลับด้วย ไอ้ตัวเล็ก
ไม่มาหากูทำไมเนี่ย ไอ้ตัวแม่ไปกินแล้วนะไอ้ตัวแม่ต้องให้นมเว้ย มันกลัวคนนะเว้ยหมาพวกเนี้ยมันไม่ค่อยไว้ใจคนอะ โอเคครับดูก็วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมจะบอกว่าไอ้เหี้ยเฟรมย้ายมาอยู่ขอนแก่นอย่างเป็นทางการเหี้ยลูกเด็กกระโปงข้างหมา นะฮะ
อาร์ตมาดอกแดกอะไรอยู่แล้ว
กลัวแข้งมึงไปซ่อนมึงต้องหาให้เจอคลิปหน้าเดี๋ยวกูจะ
ซ่อนอีกแล้ว
ไม่แต่กูกัดให้มึงแล้วแต่กูไม่ได้บอกไง
โอเคไม่เป็นไรรับรองว่าปีหน้ากูไม่โดนแดกแน่นอน
มึงลูก70ชัก10โดน66ชัก7อยู่เลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวรอโปรเจกต์ใหม่ก่อนโปรเจกต์ใหม่ไม่บอกใครเลยเนี่ยคนรู้ก็ยังไม่รู้
กูก็ยังไม่รู้เลยอะไรวะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนี่ที่โนดติดตาม Facebook ที่โชคประจันและวงศกรทัศนาด้วยแล้วเจอกันไปละสวัสดีครับ
บิดหมดล้อลอยข้ามเลนใจมันสั่งให้ดันไม่มีกลัวไม่มีกลัวที่สุดของรุ่นนี้พี่ขอการันตีสัจนัมเบอร์วันชื่อนี้ที่ใครก็รู้ดี บิดหมดล้อทะลุ140มองแค่ไม่แทบไม่ทันตาไม่ต้องกระพริบสายแว่นตัวจริงต้องยกนิ้วให้กันสัจนัมเบอร์วันตัวจริงเขาแรงจัด